ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันอาจจะไปเที่ยวรอบโลกได้ แล้วก็เทปจบ โอ้ยยะ กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับไซโคโซตี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดกล้องครั้งแรกนะครับผม และเกมที่จะมาเปิดกล้องพร้อมกับผมก็คือเกม The Amanda The Adventure สอง นะครับผม ซึ่งเกมนี้ยังเป็นเกม demo อยู่นะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งเกมนี้ผมอาจจะแปลอังกฤษได้ไม่ค่อยเก่งนะครับผม ผมยังเรียนอยู่ เปิดมาก็เสียงดังละ เอาแล้วนะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ปกติดี ไม่มีปุ่มวิ่ง ปุ่มย่อมีไหม เฮ้ย ย่อมีย่อมี นี่อะไร สวัสดี ฉันคือเวนดี้ไวม์ผู้ช่วยส่วนตัวของคุณ สแกนหนังสือ โดยใช้เครื่องสแกน และตรวจสอบประวัติของมันดู ตรวจสอบประวัติเหรอ โอ้ คีย์บอร์ดแบบนี้ คีย์บอร์ดแบบนี้กดเสถียรมากเลยนะ ไม่ค่อยมีปัญหาด้วย แล้วเจ้าหนังสือจากไหนแล้วเนี่ย โอ้มีปุ่มวิ่งไหมเนี่ย หนังสือที่ต้องหาคืออันไหนอะหรือว่าหนังสืออยู่บนเคาน์เตอร์ อันนี้ปะ ใช่ โอเค สแกนเนอร์คือ ตัวไหนล่ะ เสียงอะไร เสียงตุงตุงตังตังตุงดุรุงดุรุงดุรุงตุง สแกนเนอร์คือตัวไหนอะ อ๋อย่อได้ด้วย อีกที ย่อย่อ กด control เพื่อย่อ หยิบ อยู่ในห้องนี้เหรอ เปิดไม่ได้ หรือว่าสแกนเนอร์อยู่ในด้านหลัง อ่าได้ใช่ โอ้มีเล่มอื่นด้วย เฮ้ย ดี เอส สาม แล้วเล่มนี้ เมื่อกี้ยังไม่ได้สังเกต อันนี้ เจ พี หก ดี เอส สาม J กับ เจ พี หก หนังสืออีกเล่มหนึ่ง มีโปสเตอร์อแมนดาด้วย อ่านหนังสือ มีเสียงตัวอะไรมาอยู่ปะเนี่ย หรือว่าจริงแล้วมันไม่ได้ให้เราสแกน แต่ว่ามันให้เรา หาหนังสือตัวนี้มาให้ครบสี่เล่ม แล้วก็มาปลดล็อกไอ้ตู้เซฟเมื่อกี้นั่น อาจจะใช่ อาจจะใช่
อาจจะใช่
เอาละกองกันครบละสี่เล่ม ดูที่เล่มที่เราเจอเล่มแรกอยู่อันไหน อันนี้เล่มที่สอง อันนี้น่าจะเล่ม ไม่ อันนี้ อันนี้เล่มแรก เจ พี หก หก สาม โล่งหนึ่ง โอเค เอาใหม่อีกทีสิ เล่มแรกที่เราเจอคือเล่มนี้ มีเลขหกอยู่ เล่มต่อไปก็ ไม่ใช่นี่อ่า ไม่ใช่นี่ อันนี้ เล่มต่อไปก็เป็นเลขสาม ต่อไปก็เป็นเล่มนี้ เป็นเลขห้า ส่วนอีกเล่มหนึ่ง หาไม่เจอขี้ขี้เกียจหา สุ่มมาเลยแล้วกัน หกสามห้าแปดสินะ หก สาม ห้าอ่า อันหนึ่งก่อน ไม่ใช่ฮะสองไม่ใช่สามไม่ใช่สี่ไม่ใช่นิ่งมากห้าไม่ใช่ หกไม่ใช่เจ็ดไม่ใช่ แปด ใช่ โอเค เทป Amanda The Adventure ได้เวลาวางแผนสำหรับทริปแล้ว ทริปอะไรกัน ไปดูเทปที่ห้องนี้ โอเค เสียบเทป ภาพยังแตกเลย อ้าว เฮ้ย โอลี่หาย คือผมก็พอรู้ในเรื่องอยู่นะ โอลี่หายไป แล้วก็เมื่อกี้มีตัวสอนแล้วไม่รู้อ่านไม่ทัน
Hi, friends. I'm Amanda.
สวัสดีเพื่อน ฉันคืออแมนด้า
Have you ever wanted to go far, far away?
นายอยากไปที่ที่ไกลกว่านี้ ไหม
Well, we can.
พวกเราสามารถไปได้นะ เอาหาไปมอง หามอง รอบๆ
At least in our imaginations we can.
ฉันหวังว่าพวกเราจะสามารถ ทำภาพอะไรได้ให้เกิดขึ้นได้นะ
With my magic train!
ด้วยรถไฟ เวทมนต์
If you could visit anyone in the world, who would you go see?
ถ้านายสามารถพาใครที่ไหนไปทัวร์รอบโลกได้ นายจะพาใครไป ใครกันนะ งั้นเราเป็น คุณแม่ไปเออ คุณแม่ คุณแม่ เออ คุณแม่
That sounds like fun. I love to daydream about all the places I could have gone.
มันก็ฟังดูสนุกนะ
Think about all the places we can go.
เออเออ
Let's plan a trip. I've made pictures of all the places I want to go.
วางแผนท ริปกันเลย ฉันวางแผนภาพที่ที่ฉันอยากจะไปแล้ว มีราคาติดด้วย ต้องเลือกเหรอ
But wow, it's so dark in here.
อ๋อ แต่ว้าว ที่ดินมืดจัง เลยนะ
Should I open the curtain or turn on the lamp?
ฉัน ควรเปิด ฉันควรเปิดม่านแล้วก็เปิด ไฟดีไหม แล้วนิ่งทำไม ไม่ไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย โอ้ อ๋อ มันให้เลือกว่าเราควรเปิดม่านหรือว่าเปิด
That's much better.
อ่าโคมไฟดี นี่มันเยี่ยมมาก
Now let's plan that trip.
เลย เอาละ มาวางแผนสำหรับทริปกันดีกว่า
There are three places I want to go on my magic train today.
มีสามสถานที่ที่ฉันอยากไปมากเลยนะ
First, I want to see the Eiffel Tower.
อย่าง แรกเลย ฉันอยากเห็นหอคอยไอเฟล
Where can I do that?
จะทำอย่างนั้นได้ไงกันนะ หอคอยไอเฟลเหรอ ต้องเป็นไอ้นี่แน่เลยอ่ะ เออ ใช่ใช่แต่ว่าขอคำตามเรื่อยๆก่อนนะ
We'll go to Paris first on the magic train.
อ๋อต้องไปที่ ปารีสก่อน ด้วยรถไฟเวทมนต์
Huh, it looks like a ticket to Paris costs two coins.
อืม แต่ว่าราคาของตั๋วมันตั้งสองเหรียญ เนี่ย
Let's see what I have in my piggy bank.
ดูซิว่าฉันจะมีเงินใน piggy bank เท่า ไหร่
What's the best way to open this piggy bank?
มีวิธีไหนไหมที่
I can pull out the plug,
มันดีที่สุดในการเปิดไอ้นี่มาก
or I can smash it!
ฉันควรดึงมันออกหรือว่าฉันควรพังมันดี และมันไม่มีตัวเลือกให้พิมพ์เลยนะ แล้วถ้ากดไหนไปนี่มันต้องกดอะไรเนี่ย อ่ะกดที่ หมู
Ah, uh, you're no fun.
อ๋อยนายไม่สนุกเลยอ่ะ ให้ทำอะไร เออดึง อ่ะดึงปุ๊บ ขยับขยับ มีห้าเหรียญเหรอ สุดท้ายก็ปาอยู่ดี โอ้โห เอานิ่งทำไมอ๋อ
Let's count them together.
นับเหรียญกันดีกว่าหนึ่ง
One, two,
สอง สาม
three, four,
สี่ ห้า
five. I have five coins.
ฉันมีห้าเหรียญ
That's more than enough for our first stop.
นั่นมันมากกว่า
We just need to take away two coins.
ไอทริปแรกอีกเนี่ย
Can you count them?
ฉันต้องการแค่สองเหรียญ นายสามารถรับให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ้ ขยับมือด้วย เอ้า อ๋อ มันขยับเอง
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
สถานที่ต่อไปที่ฉันอยากไปคือ สถานที่พิเศษ มาก ที่ฉันสามารถพาเพื่อนที่ตรง นั้นสามารถไปได้ด้วย
Let's go to the Isle of Dead Dolls! Where can I find that?
คือซับมันไปเร็วมากแล้วแปลไม่ทัน ใจเย็นได้ไหม อ่านไม่ทันด้วยว่ามันบอกว่าอะไร เมื่อกี้ดูเหมือนจะเป็นโจรสลัดมั้ง เอาเอาที่นี่ไป
Wow, planning this trip with you is going to take forever, isn't it?
โอเค เมื่อกี้ไม่ใช่ อันเนี้ย
Our next stop is Mexico City! A ticket to Mexico City on my magic train costs three coins.
อ๋อทางนี้เหรอ เราต้องไปที่ เม็กซิโกซิตี้เอ้ย มีตัวอะไรเนี่ย เอ้ย ตัว เอา ตัวอะไรอะ
Um, anyway, that ticket costs three coins, so let's take those away from what we have.
เอ่อ ยังไงก็ตาม เราต้องการสามเหรียญ เราถึงจะไปที่ที่นั้นได้
One,
หนึ่งสอง
two, three!
สาม หมดแล้ว มันมีสี่นิ้วด้วยเพิ่งเห็น
Oh no, that's all our coins!
อ๋อ
And I still have one more place I want to visit.
แย่แล้ว เหรียญ หมดแล้ว ฉันยังมีสถานที่ที่ฉัน อยากไปอีกอยู่นะ
We need some more money.
เราต้องการเงิน มากกว่านี้
What are we going to do?
แต่ว่าเราทำยังไงกันดี มี สามตัวเลือกเหรอ
I can sell one of these for some coins.
ฉันจะขายตุ๊กตาพวกนี้เพื่อแลกกับ เงิน
Which one do you think will get us the most coins?
นายคิดว่าตัวไหนมันสามารถ นายคิดว่าตัวไหนมันสามารถขายได้เยอะสุดเหรอ ตัวที่มันสภาพสมบูรณ์สุดแล้วกัน เอาไก่ไป
Let's sell Funny Mister Rooster.
งั้นเรามาขาย มิสเตอร์คนนั้นกันดี
Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared, and it made me laugh.
กว่า
I hope he can go make someone else laugh.
คนอื่นบอ กว่ามันทำฉัน กลัวแล้วก็ร้องไห้ แต่ว่ามันทำให้ฉันสนุกนะ คนอื่นบอกเหมือนกันมา และอ่านไม่ทันด้วย โยนขึ้นแล้วก็ขายได้เลยเนี่ยนะ
Wow, I got three coins for Mister Rooster.
ว่าฉันมีสามเหรียญแต่กับมิสโซโรสเตอร์
Okay, let's see how much our next destination costs.
โอ เค ดูซิว่าสถานที่ต่อไปที่เรา จะไปมันต้องใช้ตังค์เท่า
I love learning about history on my trips.
ไหร่ ฉันชอบ เลยนะที่ฉันได้อ่าน
Where can I take a tour and learn about Jack the Ripper?
ประวัติศาสตร์ทริปของฉัน แต่ว่าฉันอยากรู้เหมือนกันนะว่าที่ที่แจ็คเดอะริปเปอร์อยู่ที่ไหนกัน ทำไมต้องแจ็คเดอะริปเปอร์อ๋อคอยนาฬิกา
We're going to London!
เราต้องไปที่ลอนดอน
A ticket to London is four coins, and I only have three.
แต่ว่า ตั๋วในการเข้าที่ นนท์ตั้งสี่เหรียญแต่ว่าฉันมีแค่สาม
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
ฉันไม่รู้แล้วว่าฉันจะ หาเงินสำหรับทริปนั่นยังไง
I might as well not even go anywhere.
ฉันคิดว่าเราคงจะไม่ได้ไปที่นั่นแล้วล่ะ
Wait a minute.
เดี๋ยวก่อนนะ
I have a coin in my pocket.
ฉันมีเหรียญอยู่ในกระเป๋าฉัน
Now I have four.
ตอนนี้ฉันมีสี่แล้ว
That's enough for our last stop.
นั่นเป็นอันสุดท้ายแล้วเอ้ยตัวบ้าเลย
No, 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 go away!
เนี่ย
Get this weirdo out of here!
โอ้ย เอ้าตัวบ้าเลยเนี่ย อ่านไม่ไม่ได้อ่านซับเนี่ยอ่านแต่มันเนี่ย เอา
No, no, no! He ate one of my coins!
เอามันกินเหรียญไปลบหนึ่ง เอาโกรธ เอากรีดร้องละ
I wanna go on my trip! Where can I find more coins now?
ฉันอยากจะไปที่ ฉันอยากไปเที่ยว แล้วฉันจะหาเงินนั่นมากกว่านี้ได้ที่ไหนอีกล่ะ ให้เราคลิกแล้วเหรอ กูที่อแมนด้า
Wow, you're smart.
ว้าวนายสมฉลาดมากเลย
There's always all kinds of stuff in the sofa cushions.
มันน่าจะมี อะไรนะ เห็นอะไรเดินอยู่เมื่อกี้อ่านไม่ทันเลย อ้าวดูเหมือนจะเจอกับที่โซฟานะสามเหรียญนะ นับนับนับ ลบสี่
Oh, hey, it's time to catch my train.
เอาละได้เวลาขี่รถไฟแล้ว นั่งรถไฟสิขี่รถไฟบ้าล่ะ อาจ่ายค่ารถไฟ ดูซิว่าจะไปยังไง
This is fun, I guess.
จินตนาการเหรอ
But I wish I really could go see the world.
นี่สนุกนะคิดว่านะ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันอาจจะไปเที่ยวรอบโลกได้ แล้วก็เทปจบ โอ้ยยะ โอ้โห เอามาหย่อนเทปมา เอารับไป Watch me ดูฉันสิ อ้าวเพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีออลลี่ด้วย ตรงนี้มีเอาเก้าอี้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ใช่ อ่าเสียบเทป เหนื่อยอ่านซับอีกแล้ว
It gets awfully lonely in here at night.
ไม่มีซับให้หน่อยเห รอ
There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
เอ่อ อ่านไม่ออกแปลไม่
It makes me think about what...
ออก ช่วยไม่ได้ขอโทษครับ
Okay, which toothbrush do you think I... I know which one you like. The blue one. <laughs> How did you get...
ไอตัวนี่มาอีกแล้ว
Who even are you? Go away!
ใช่เขา ต่างงี้
We shouldn't talk about them.
แล้วไม่ควรพูดถึงมัน
Hi, I'm Amanda. Hi, I'm Amanda.
ฉัน
Hi, friend.
ฉันอแมนด้าฉันอแมนด้า ฉัน
You didn't help me at all.
แล้วไม่ต้องช่วยฉันอีกแล้ว
So you'd better find something good for me.
เมื่อกี้มันด่าว่าเมื่อกี้มันด่า เราว่าไม่มี
But I guess we all get a little scared at night, right?
อะไรดี
What are you afraid of?
อุ้ย อ๋อเมื่อกี้แค่ตัวอย่างใช่ไหม ดูท่าเรื่องจะนาน จะมาตอน ท้ายปีสองพันยี่สิบสี่ มันก็จบแล้วใช่ไหม โอเคจบแล้ว แล้วเมาส์หายไปไหน เกมเมาส์กลับมาแล้ว โอเค ก็โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Amanda the Adventure สอง นะครับผม ก็นี่จะเป็นตัว demo นะครับผมซึ่งตัวเต็มจะออกมาตอนน่าจะช่วงท้ายๆของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมซึ่งก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบาย